วันนี้ป้าป้าลงใต้เพื่อไปส่งมอบบ้านสวยๆของเรากันอีกแล้วค่ะนี่คือบ้านประกายมุขนั่นเองเลยว่าสวยมากๆน่าอยู่มากๆบ้านที่ทำออกมาสวยอย่างลงตัว
หลัง บอก เป็น
ครบทุกฟังก์ชันการใช้งานอากาศดีสุดๆ
แถมบรรยากาศ
ติดทะเลกันไปเลยจ้าอิจฉาเจ้าของบ้านมากๆเลยนะคะหลังนี้เป็นบ้านใต้ถุนโล่งๆ
น่า หลัง
เอาไว้จอดรถก็ได้ว่าจะทำเป็นห้องส่วนตัวภายหลังก็ได้นะคะ
หรือ
แล้วแต่เราเลือกเลยว่าเราอยากจะกั้นห้องเพิ่มแบบไหนแต่ว่าตอนนี้เจ้าของบ้านชอบแบบนี้ใต้ถุนโล่งๆเอาไว้นั่งกินลมชมวิวทะเลสวยๆบอกเลยนะ
ค่ะ กัน
ว่าบ้านหลังนี้วิวพาโนรามามากๆ ไม่ว่าจะทุกส่วนไหนของบ้านก็สามารถชมวิวชมวิวด้านข้างรอบบ้านได้หมดจ้า
ทะเล ด้าน ชั้นล่างเราปูกระเบื้องให้ด้วยนะคะ เรียกว่าเจ้าของบ้านไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ
ว่าแล้วเราขึ้นไปดูชั้นบนกันดีกว่าขึ้นบันไดมาประมาณ
ค่ะ
5 ขั้น ก็จะเจอกับชานพักหลังนี้จะไม่มีที่นั่งตรงชานพักนะคะแล้วเราก็เลี้ยวขวาขึ้นไปอีกประมาณ
แบบนี้ แล้ว
7 ขั้นค่ะ เพื่อมาเจอกับวิวสวยๆและระเบียงที่นั่งแบบนี้เลย เอาไว้ชมบรรยากาศตอนเช้า
คิดภาพว่าตื่นมาทุกๆเช้าแล้วมีวิวทะเลสวยๆให้ดูแบบนี้ก็ฟินสุดๆแล้ว
นอนฟังเสียงคลื่นท่ามกลาง บรรยากาศและอากาศโอโซนของทะเลช่างเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยนะคะบ้านประกายมุขหลังนี้มีระเบียงรอบบ้านเลยนะคะ
ทำให้ได้วิวแบบสองฝั่งกันไปเลยค่ะมาดูข้างในบ้านกัน
ที่ชั้น 2 จะมีทั้งหมด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำและมีห้องครัวแบบฝรั่งด้วย ซึ่งครัวนี้แม่ก็ออกแบบให้เจ้าของบ้านเพื่อให้ได้ใช้งานทุกฟังก์ชัน
ครบ
เจ้าของบ้านก็ซื้อตู้เย็นและเครื่องใช้ไฟฟ้ามาใส่ด้วยตัวเอง เพียงแต่วัดขนาดของอุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดเท่าไหร่ เราก็ทำตู้ built-in มาให้พอดีกับเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเลย
เพราะฉะนั้น
เวลาเราจะทำบ้านเราก็ต้องวางแผนกันก่อนด้วยนะคะถ้าใครอยากจะออกแบบบ้านเอาไว้ก่อน
ซึ่ง
ก็ยังมีเวลาอยู่นะคะจองเพื่อออกแบบกับแม่ได้เลย โทรมาได้เลยนะ รับปรึกษาตลอดเวลาเลยส่วนของงานห้องน้ำเราก็ทำให้
ใน
และมีอุปกรณ์ให้ครบๆแบบนี้มีสุขภัณฑ์มาตรฐาน
และ
American Standard แถมกระจกกั้นอาบน้ำแบบนี้ด้วยค่ะสำหรับบ้านประกายมุขนะคะถึงห้องนอนใหญ่กันห้องนี้เราทำเตียงให้เจ้าของบ้านด้วยเตียงสี่เสาค่ะ
มา ห้อง เป็น
ซึ่งหาได้ยากแล้วนะเดี๋ยวนี้ เจ้าของบ้านก็ออกแบบได้ลงตัวมากๆเลยค่ะ
ใส่มุ้งซะน่ารัก
แบบนี้ไม่ต้องติดแอร์ก็ได้นะคะ เปิดเอาอากาศโล่งๆ แล้วกางมุ้งจบเลย ห้องใหญ่ห้องนี้ก็สามารถ take view ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะไม่ว่าจะเป็นวิวฝั่งทะเล
คะ
หรือวิวฝั่งสวนข้างบ้านเจ้าของบ้านก็ยังสั่งเป็นตู้
และ
built-in เพิ่มอีกค่ะ
เป็น
ตู้เสื้อผ้า built-in ถึงเพดานเลยนะคะ อันนี้เราก็ทำให้ค่ะ ไปดูห้องที่ 2 กัน เป็นห้องของลูกๆห้องนี้น่ารักมากๆ
ลูก
นอกจากได้วิวส่วนตัวแล้ว ก็ยังสามารถนอนได้ 2 คนของบ้านมีลูก
เจ้า
2 คนนะคะ เราก็ทำเตียงแบบ 2 ชั้นให้ด้วยใจเตียง4เสาหรือเตียง
ใครสน
2 ชั้นกดสั่งในตะกร้าของเราได้เลยประกายมุขหลังนี้ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ
ก็ บ้าน ตอน
สามารถกดเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราได้เลยสิ้นปีนี้คิวของเราเต็มเรียบร้อยแต่ยังคงจองได้สำหรับคิวสร้างปีหน้านะคะ
เลย แล้ว
ซึ่งใครจองคิวภายในสิ้นปีนี้แล้วสร้างปีหน้าจะมีของแถมเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้สักทองเซ็ตโต๊ะตู้เตียงมูลค่า
เรานั้น
40,000 กว่าบาทให้ด้วยสร้างบ้านแล้วจบงบไม่บานปลายอย่างแน่นอนออยได้เลยในคลิปนี้ไปก่อนสำหรับบ้านประกายมุขหลังนี้
สร้าง ปรึกษาแม่ คะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน